นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะเป็นการฝึก ทบทวนที่นู่นนะครับ ว่ากองร้อยควบคุมฝูงชนเนี่ย ของจังหวัดสงขลาเนี่ย เป็นกองร้อยควบคุมฝูงชนที่แข็งแกร่งวินัยดี ฝึกได้เร็ว เนี่ยบอกไปเลยผู้การชอบ นะ ฝึกอุปกรณ์มือเปล่าเพื่อให้รู้ลูกหนัก ถ้าครั้งที่5แล้วดีหรือไม่ดีเราก็ต้องพอละ เดี๋ยวจะลง นะครับ ก็การสุดยอด นะการก็จะขอดูก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละ
แถวของหมวด2เป็นหลักมันก็จะเป็นแนวเดียวกันทั้ง3หมวดนะครับ ส่วนไปแถวก็ไล่ดู ตอนนี้
บีบเข้ามาหมวด2อยู่ตรงกลางนะครับเคาะโล่เสียงดังร้อยมาจอ ร้อยมาจอ ดูแนวครับดูแนว ร้อยมาจอชัดเจนนะครับ พวกท่านชำเลืองนะครับชำเลือง ร้อยมาจอ เคลื่อนที่ถอยหลัง5 เมตร ถอยหลัง5 เมตร ที่2นะครับทำหน้าที่รักษาพื้นที่ นะครับ
ให้เขาถอยเสร็จก่อนเราเฮไปด้วย